ที่ลานกิจกรรมอาคารวิจัยคณะวิทยาศาสตร์ โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริพรจึงสุทธิพงศ์คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ เป็นประธานมอบเกียรติบัตรและให้โอวาทนักศึกษา และดอกเตอร์สมปองเวรุวนาธรผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและวิชาชีพ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์การจัดพิธีมอบเกียรติบัตรนักศึกษาดีเด่นครั้งนี้ เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักศึกษาผู้ได้รับคัดเลือกและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักศึกษารุ่นน้องได้ปฏิบัติตาม สืบเนื่องจากคณะวิทยาศาสตร์มีนโยบายในการกระตุ้นนักศึกษาให้พัฒนาศักยภาพตามคุณลักษณะของบัณฑิตไทยที่พึงประสงค์ โดยกำหนดให้เกียรติบัตรนักศึกษาที่มีคุณลักษณะดีเด่นที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักศึกษาผู้ได้รับคัดเลือกและเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้นักศึกษารุ่นน้องได้ปฏิบัติตามโดยการคัดเลือกนั้นทางหลักสูตรเป็นผู้คัดเลือกนักศึกษาที่มีคุณสมบัติเหมาะสมตามเกณฑ์ที่คณะวิทยาศาสตร์กำหนดหลักสูตรละหนึ่งคนเป็นนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ชั้นปีที่สี่ที่คาดว่าจะสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการเรียนเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า สองจุดห้าศูนย์ เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติสอดคล้องตามคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ด้านคุณธรรมจริยธรรมและอัตลักษณ์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีให้ความร่วมมือและเข้าร่วมกิจกรรมของชุมนุมสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์หรือชมรมองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมีความประพฤติเรียบร้อย พร้อมคุณธรรมและจริยธรรมจนเป็นที่ประจักษ์และมีจิตใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อต่อนักศึกษารุ่นน้องเพื่อนร่วมชั้นและคนอื่นๆจนเป็นที่ประจักษ์คุณสมบัติอื่นที่อยู่ในดุลพินิจของภาควิชาที่เห็นเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคุณสมบัติ
ชอบภาพนี้แล้วงง แต่ว่า แค่นี้ก็สวย